วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป LINE ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ID นี้เข้าไปนะคะ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี นี่ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซอง 1 อัน เราก็กดเลือกซอง 1 อัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบ กดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจก Wallet ฟรีเหมือนเดิมนะคะ ประจำวันที่ 5 กันยายน 2566 เมื่อวานนี้ก็ยังมีคนถามหาโค้ดอั่งเปาอยู่เลยนะ ถามว่าไหนล่ะโค้ดอั่งเปา ก็ <laughs> เอ้ยเหนื่อยใจจริง ดูคลิปนะคะ การที่คุณดูคลิปมันมีประโยชน์กับคุณนะ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เหตุผลหลักที่ นุชจะพยายามบอกว่าให้ดูคลิปเถอะ คุณจะได้เข้าใจ คุณจะได้ไม่ต้องถามในสิ่งที่เขาบอกไปแล้ว นะคะ ฝากไว้นิดนึง ส่วนการแจก หลายคนยังสงสัยว่า ทำไมไม่ได้ รหัสมีปัญหาหรือเปล่า โค้ดอั่งเปามีปัญหาหรือเปล่า ระบบรวนหรือเปล่า คือเรื่องระบบอ่ะ อันนี้พี่ตอบให้ไม่ได้นะ เพราะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นุชก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะมันมีอะไร error ไหม บางคนอาจจะเป็นช่วงนั้นที่เน็ต error สัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณ Wi-Fi สัญญาณมือถือ หรือระบบของแอป True Money Wallet มัน error มันอาจจะทำให้เรารับไม่ได้ก็ได้ แต่ถ้าถามว่าแล้วโค้ดที่พี่ให้มันจริงไหม คือจริงนะคะ อันไหนที่พี่ตอบได้พี่ก็ตอบ แต่ถ้าอันไหนมันไม่ใช่ส่วนที่พี่รับผิดชอบอ่ะ พี่ก็ไม่รู้ไงนะคะ ก็ขออภัยมาณตรงนี้ด้วย ขออภัยคนที่ใส่โค้ดแล้วมันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็น จากเหตุผลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากเหตุผลเรื่อง มือถือ เรื่องอินเทอร์เน็ต เรื่อง ระบบ หรือว่าเรื่องการรับซองที่มันมีจำกัด ก็ขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะ นุชก็พยายามแจกให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ว่าการแจกมันก็มีขีดจำกัด เพราะว่า รายได้นุชก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายนะคะ ก็แจกได้เท่าที่แจก ส่วนสิ้นเดือนน่ะ นุชแจกเยอะแน่ๆ แจกเยอะแน่นอน มันถือเป็นการถัวๆกันไป แต่ถ้าแบบอยากให้แจกเยอะทุกวัน สิ้นเดือนนุชอาจจะไม่ได้แจกเยอะแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงเนาะ ส่วนการแจกของเราวันนี้ก็เป็นการแจกแบบให้แอดไลน์เหมือนเดิม ใครยังแอดไม่เป็นก็ดูวิธีการนะคะ ฝึกไว้แอดไว้เราจะได้รู้เราจะได้เข้าใจ ส่วนโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำนี้นะคะ เพนกวิน ส่วนเวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 22:06 น.โค้ดอั่งเปาบอกไปแล้ว เวลาบอกไปแล้วก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจจะได้ไม่ต้องถามว่า ลิงก์อยู่ไหนครับ โค้ดอั่งเปาอยู่ไหนครับ รับได้ที่ไหนครับ คำตอบมันมีในคลิปอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่คุณดูคลิปให้จบคุณก็จะเข้าใจ คลิปนี้ก็หมดแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปตั้งแต่แรกจนจบ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ